งวดนี้กับฝันว่าเขาเห็นทวนงวดนี้มันเป็นสามสิบธันวาผมก็ตั้งใจว่าอยากหาค่าน้ำมันให้พี่น้องใส่ปีใหม่เนาะพอได้ได้สามสิบธันวาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี่นะครับส่วนตัวหนึ่งผมที่ผมจะไม่เขียนลงเพจผมจะแจกแค่ที่สำนักก็คือที่อย่างนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นแล้วคือยังผมบอกอยู่ทุกคลิปเลยว่า ปูเราขัดคนเด้อคือยังงวดก็นานนั้นผมเขอมาแปดงวดงวดที่หนึ่งพฤศจิกาผมได้ดังหลายงวดที่เก้าที่ผมบอกว่าศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์ แล้วพอเลขพอเขาเนี่ยคนด่าหุ่นทั่วประเทศเนาะ ตื่นเต้าขึ้นนี่ศูนย์พ่อมึงบอกเออศูนย์แม่มึงบอกอาจารย์นอตตี้หัวจู่ผู้ด่าอย่างเงี้ยเออ ผมเนี่ยเฮ้ย กูที่ไปตลาดดีเพราะว่าผมไม่กล้าไปห้อตลาดครับเออแต่ว่ากันนั่นละคือยังเขาว่าล่ะเขามาแปดงวดนี่ผมมีความหมายมันแล้วแต่ดวงแล้วแต่ดวงคืออย่างงวดที่ผมเขาก็คักนี่เขาบ่ซื้อดอกนางอยู่ในนี่คือกันกูว่าซื้อดอกงวดอาจารย์ให้ถึงนะกูซื้องวดอาจารย์ให้บ่ถึงนี่ล่ะเออมันจะเป็นน้ำดวงครับแต่ผมเลยบอกว่าปูคัดคนเด้อผมก็บอกปูว่าถ้าซุ้มนี่มันด่าผมเนี่ย มาซื้อน้ำนี่ก็อย่าให้มันถือ มือใดมันเซาซื้อน้ำจังเข่าให้มันเบิ้งหนึ่งพฤศจิการุดที่หกพฤศจิกากลับมาเข่ารูดศูนย์ หนึ่งท่านว่าผมเลยว่าแอนซุ้มดาผมมันมาซื้อน้ำดอกปูออกเก้าหนึ่งให้เบิ้งกันน่ะเลขเลขออกเก้าหนึ่งลางเก้าเจ็ดบนผมก็เลยกลับมาดังอีกครั้ง ตามงวดเมื่อกี้มาที่นี่ผมบอกว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ด ผมก็อยากให้มันเจ็ดเจ็ดหนึ่งหลาย แต่มันมันเป็นเสือกเป็นเจ็ดห้าซึ่ง เท่ากับบ่ได้เนาะถ้าผู้ใดบ่รู้บ่วิ่งส่วนงวดนี้มันเป็นสามสิบธันวาผมก็ตั้งใจว่าอยากหาค่าน้ำมันให้พี่น้องใส่ปีใหม่เนาะเพราะได้มีเงินฝากครอบครัวฝากลูกฝากเต้าฝากผัว เอาไงเพราะได้เข้าดาวค่าเราค่าเบียร์นะ นะครับเนาะเพราะได้เมาอ่า
พอได้ฉลองพอได้ฉลอง
เพราะได้ฉลองเพราะได้ฉลอง นะครับก็ตั้งใจว่างวดนี้ ซื้ออะไรก็ได้สามสิบธันวาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี่นะครับ อ่าผมผู้ใดมักซี่ยังนี่ได้เหมือนเพราะอาจารย์เขาว่าไว้ว่าซื้อยังไงมีสี่ ซึ่งเลขตัวเดียวของเขานี่ค่อนข้างที่จะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะอาจจะรุดบ้างบางงวด แต่ที่สองงวดหลุดเพียงงวดเดียวเท่านั้นนะครับ
ไม่มีได้
ก็ ตัวมักก็จะมีสี่สอง สี่ห้า สองห้าแล้วก็สี่ศูนย์ครับมีอยู่สี่คู่ห้ามตัดออก นะครับสี่สอง สี่ห้า สองห้าแล้วก็สี่ศูนย์ อ่าสามตัวมีสี่สองห้ากับสี่สองศูนย์ ส่วนตัวหนึ่งผมที่ผมจะไม่เขียนลงเพจผมจะแจกแค่ที่สำนักก็คือที่หาศูนย์ที่ผมแถมมานะครับงวดนี้ผมเน้นสามตัว นะแล้ว
จดไว้นะครับเด้อจดเอาไว้
มือแรงเนี่ยเขาเอาผลไม้มาแก้บนไปบุ ไม่รู้ว่าลูกน้องผมจัดผลไม้ให้ยังเกี่ยวผลไม้มาส่งไปให้ เนาะ เลขทูบเนี่ยเขาต้องล้อเลขทูบกันเขาจุดได้ตรงกันคือยังงวดเก้าหนึ่งน่ะงวดเก้าหนึ่งผมจุดได้ทูบหาหนึ่งเก้าเนาะแล้วเลขเขามันตรงกันมันก็เลยสื่อง่าย แล้วงวดนี้กับฝันแล้วงวดเก้าหนึ่งน่ะผมกับฝันเห็นงูซื้อกุ้งเนาะคนใดคนใดคนผมอย่าว่าฝันเห็นบักกุ้งเด้อมันเกี่ยวอย่างกับเก้าหนึ่งมันบอกผมเอิ้นมันบักกุ้งเน่ามันเลยเป็นเก้าหนึ่งผมก็เลยบอกให้คนไปหาซื้อลอตเตอรี่ เขาก็เลยท้ากันถือหลายนะครับ ในคลิปเห็นนั่นลูกน้องผมเต้นนะครับมันถือห้าบาทนึงแน่นี่ หลายคนมามึงคือเต้นโอเวอร์แท้ทำไมไม่สำรวมนะครับผมบอกตามตรงเลยผมโมเมนพระ ว่าสำรวมแม่นมือนั่นบวชยุคกับดีถอดตีว่อนนี่ขึ้นเก่าเหรอนะครับเลขมันเข่างวดเมื่อกี้ เจ็ดมากกำลังดีลูกเท่เด้พอได้ยินหาเจ็ดกะนั่งลงคือเก่าเท่ว่าได้กะถามมาถือได้ปะ ถือได้อยู่ครึ่งหนึ่ง แล้วก็ถือบ่ถือได้อยู่ครึ่งหนึ่งเพราะว่าอย่างอย่างหน่อยมันก็คำดีว่าเรื่องอะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ดรักษาชีวิตไว้บ่คืองวดศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์ งวดนั่นศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์มาแน่นอนเออเขากระดาแล้วศูนย์พ่อมึงก่อนนะ <laughs> ผมเขาหัวแล้วเนาะเออ แต่ว่ากะงวดนี้ตีเนี่ยห้าแสนเปอร์เซ็นต์ครับ ตั้งแต่ผมมาหาแสนผมไม่เคยหลุดเลย ตั้งแต่ใดผมบ่มีคำว่าล้านหรอกแค่ห้าแสนเปอร์เซ็นต์ส่วนตัวที่ผมมักที่สุดนี่ ผมบอกมาเลยว่าผมมักสี่ศูนย์กับสี่สองนะครับผมเน้นอยู่สองคู่นี่ หรือว่าตัวนึงกับเป็นที่ห้าสองห้านี่ผมแถมมาซื้อๆนะผมแถมมาซื้อๆอ่าแต่มาสุดเลยคือสี่ศูนย์เป็นตำแหน่งที่ออกประจำคือตำแหน่งตัวสุดท้ายส่วนสามตัวที่ชอบก็จะเป็นสี่สองศูนย์คือผมฝัน คือถามงวดไหนผมฝันเนี่ยผมค่อนข้างที่จะฝันแม่นเช่นงวดผมฝันเห็นบักกุ้งบ้านเมืองไหนเขาพัดตีกุ้งเน่าเก่าหนึ่งกับผมนี่แล้วเนาะเมื่อถือเสืออยู่แล้ว ว่าเลขออกก็กับทีมงานยูทูบเบอร์ไทยลงดูคลิปถ้าเลขออกเก้าหนึ่งที่ไปน้ำหาบักกุ้งอ่า เป็นมูกันได้อนุบาลครับ เลขออกที่นี้ก็เลยไปน้ำหาบักกุ้งเอาเงินใส่มือมาให้มันหาพันบาทมันยังนั่งเออเหลืออยู่ว่าให้มันเนี่ยอย่าง มึงมึงบอกเลขกูจ้าสนอก งวดนี้กับฝันว่าเขาเห็นรูปปั้นไม่ยิ่งไหนที่น้อย ผู้สร้างสำนักเราเสียชีวิตไปแล้วด้วยวัย สี่สิบหก ปีเป็นผู้ที่เอาเงินไม่ผมก้อนแรกเพื่อซื้อที่ราคาถือเลขน้ำผมตอนนั้นเลขวิ่งยี่สิบหกงวดติดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประมาณนั้นปีหกสองเนี่ยผมก็เฮ็ดได้ยี่สิบหกงวดติดนะครับ ก็ ตอนนี้เราตายแล้วเด้อเราเสียชีวิตแล้วเสียเมื่อปีหกสามนะครับเนาะอ่า แมนหกสามนะครับด้วยอายุสี่สิบหกปีเรามาเข้าฝัน เรามาเข้าฝันมาเนี่ยเขานอนอยู่เตียงนี่อยู่โรงพยาบาลเนี่ยเราก็นอนอยู่กับสามีเราล่ะแล้วผมก็อยู่ต่างต่างกันแล้วก็ยกมือขึ้นอย่างนี้ ผมเลยอ๋อยืนยันว่าซีมานะครับ ซีแต่ในฝันนั่นเราบอกว่าหัวใจเราเต้นเพียงสี่ครั้งเท่านั้นเพราะคนปกติมันเต้นหกสิบหร้อยเนาะ แล้วก็ผมไม่ยางไปหาเราเราก็ค่อยๆลดลงจนเหลือศูนย์แล้วเราก็ตายอีกครั้งเป็นเรื่องที่สองในฝัน อ่า อ่า แต่ยกมือสิเลย แล้วผมย่างไปชีพจรแล้วก็เต้นจนเหลือศูนย์ในเครื่องอันนี้ยังอ่ะจีบดังจีบจีบที่ในหนังนั่นแหละครับ แล้วเราก็เสียชีวิตอีกครั้งได้ที่จริงเราตายแล้วในฝันเราก็ตายเป็นรอบที่สองผมก็ให้น้ำ นะครับเนาะอายุเราตอนตายเนี่ยที่สิบหกปี นะครับผมก็เลยตีเฮ้าตีแล้วคนตายกับศูนย์ตายอีกสองกับสี่ศูนย์สองผมตีที่ กับเอาอายุมากกับสี่ศูนย์สองสี่ศูนย์หกกูนี่เฮ้าเอามาจังสี่เนาะแม่นบ่ล่ะครับ ผมว่าบนล่างคิดว่ามันครบขวบบนล่างแล้วเลขเฮ้าหันมันลุยลุยคือเขารุ่นงวดต่อมามันมีเด้งนะครับเพราะว่าถ้าย้อนไปงวดที่ ก่อนงวดที่ห้า งวดที่ห้าก็คืองวดที่หนึ่งกันยาหนึ่งกันยาผมให้เก้ามาล้านเปอร์เซ็นต์ งวดนั้นออกเก้าหนึ่ง เราเจาะไม่แตก ต่อมาสิบหกกันยาผมเลยฟันสองหาแสนเปอร์เซ็นต์ ออกสองหนึ่งแล้วก็ออกสี่หกเด้งบนล่างแล้วก็ พอหนึ่งกันยาไอ้สิบหกกันยาเสร็จก็มา หนึ่งตุลาหนึ่งตุลาผมมาฟันศูนย์ออกศูนย์สอง แล้วก็ว่าสิบหกตุลามาดังมากก็คือฟันสี่ออกสี่สี่ล่างสี่สี่หกบน แล้วพองวดต่อมา หนึ่งพฤศจิกาจังว่าฟันศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์บาทจังมันหลุดบาทที่นั่น
<laughs>
ดังล้านเปอร์เซ็นต์ไปใส่ก็กระซ่ากันเจ้าหูจักอาจารย์นอตบ่เฮ้ยที่เราให้ศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์มันให้บ่หูจักปะนะ เขาก็ได้ย่องว่าให้เลขคือเนี่ย บักห้านี่ละว่า <laughs> นะครับแต่งวดนี้ก็ห้าแสนเปอร์เซ็นต์หามากนะครับ พี่หน่อยมาฝันยกตีนิ้วมันกตีไงมาค้นไต่กับศูนย์ไต่เดือนที่สองผมอยู่มาปีศูนย์สองผมหวังว่าเขาจะทรงไทยด้วยตามโต นะครับแล้วผมจะไปจุดธูปปู เดี๋ยวผมจะยกมือให้นะครับแต่ว่าตอนนี้ผมให้ในจุดผมก็เลยยกให้ก็ได้แล้วคันธูปปูมันมาตรงกันอีก ผมว่าโอกาสเหมือนงวดเก้าหนึ่งอ่ะจะสูงมากแล้วก็คนที่ด่าเขาจะไม่ซื้อด้วยแล้วนะครับเนาะมันจะซื้อลงหน่อยแล้วนะครับเออ คือยังบอกแหละครับปูคันพ้นครับ เท่านี่เลขมันกับนี้เขามีหลุดเนาะกันเขาคือว่าโอ้ถือคนถือเข้ากับมาเขานี่เขาเกิดสารท่าเนี่ยเขายังมานี่ คนถือเขากับยังมาคือเราอยู่นั่นแหละอ่าผู้ลังคนมโนมาเลยตามเขากับยังมาอยู่เนี่ยผู้ถือให้อยู่คนแบบนี้ผมก็อยากให้คนยังตีแหละสินะครับ แต่ซุ้มนี่มันด่าผมผมกับประกาศไว้อีกครั้งเรื่องงวดเก่าหนึ่งเลยแต่แน่จริงอย่าตามครับกะซ้ำนั่น
วันนี้จะตามเด้อครับเด้อเขาจะได้ออกกัน
เอออย่าตาม ครับผมอยากให้คนยังสี่เพิ่นถือเนี่ยคนที่เพิ่นตั้งใจเนี่ยเพิ่นไม่ได้งมง่ายดอกเพิ่นแค่ ฟังว่าจะเหมือนหนีเหมือนสินซื่อๆนะครับเนาะผมก็มีความหวังนะอาจารย์เฮ็ดไปเนี่ยอาจารย์ก็ให้ฟรีเนาะแล้วก็หลายคนว่า อาจารย์คือปล่อยเลขไว้เนี่ยมันอั้นผมบอกเลยเขาปล่อยซาปล่อยไว้ก็อั้น ผมเนี่ยปล่อยไปก่อนยังหน่อยก็ได้ซื้อลอตเตอรี่ บอลีล่าเนี่ยสำนักขึ้นเขาลีล่าเนี่ยผมจะลีล่าก็ได้เออยางออกมาบอกคือละโตก็ได้ถ้าผมให้ไปเลยครับแม่นบ่ล่ะให้ไปก็ แล้วเลยนะครับส่วนเลขทูปมันสีน้ำข้นมากนะครับ